สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านที่สนใจจะดูรถบัสนะคะ รถบัสแต่ละคันจะมีราคาไม่เท่ากัน แล้วก็บางคันสามารถที่จะผ่อนได้ บางคันขายเป็นเงินสดนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจราคาคันไหนก็โทรเข้ามาได้นะคะ 0863275668 ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำในเรื่องจัดไฟแนนซ์นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ก็จะจัดยากนิดหนึ่ง แต่ว่าก็ยังมีบางคันที่สามารถซื้อขายกัน แล้วก็เปลี่ยนสัญญาดาวน์ต่อได้นะคะ ลูกค้าดูรถให้ชอบใจก่อนนะคะว่าคันไหนแล้วก็มีงบประมาณในการซื้อเท่าไหร่ แจ้งฟ้ามาได้นะคะ แล้วก็จะเช็ครายละเอียดให้ ยินดีให้คำแนะนำทุกด้านนะคะสำหรับลูกค้าที่เคยมีรถอยู่แล้ว หรือว่าต้องการเพิ่มรถใหม่ในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆค่ะ เพราะว่าช่วงโควิดรถบัสราคาถูกราคาพิเศษมากเลยนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้นะคะ 0863275668 ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถนิสสันค่ะ ช่วงล่างนิสสันนะคะ เครื่องเป็นเครื่องนิสสัน ขนาดความยาว 12 เมตรนะคะ แล้วก็มีจำนวนทั้งหมด 24 ที่นั่งตามหน้าเล่ม แต่ว่าที่นั่งจริงๆในรถเนี่ยอยู่ประมาณ 38-39 ที่นั่งนะคะ คันนี้ไม่มีห้องน้ำค่ะ มีประตูหน้าประตูกลางนะคะ รถใช้ระบบเบรกเป็นระบบเบรกน้ำนะคะ เบาะภายในเป็นเบาะผ้าค่ะ สภาพรถเป็นสภาพพร้อมใช้ ช่วงล่างเป็นแหนบนะคะ แล้วก็จำนวนรถ 6 ล้อค่ะ โดยรวมๆรถคันนี้แล้วอยู่ในสภาพพร้อมใช้ได้รับการดูแลดีจากเจ้าของโดยตรงและจอดอยู่ในร่มตลอดนะคะ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ รถไม่ได้จอดนานค่ะ รถจะเป็นรถที่วิ่งงานบ้างจอดบ้างเป็นช่วงระยะระยะไปนะคะ ถึงจะติดภาวะโควิด รถที่วิ่งทัวร์ก็ยังมีการรับส่งพนักงาน และยังมีทัวร์ไทยบ้างในระยะ เพิ่งจะจอดในโควิดรอบที่ 2 นี้เองนะคะ
คันนี้เป็นฮีโน่นะคะ
ท่านใดสนใจ
เป็น เบรกน้ำแอร์ไฟฟ้าค่ะ
นัดดูรถได้ที่นครปฐม เบอร์โทรติดต่อฟ้าโดยตรงได้เลยนะคะที่เบอร์
ที่นั่งภายในนะคะ อันนี้ มีทางขึ้นสองทาง
0863275668 ค่ะ คันนี้มีท้องเรือนะคะ
แล้วก็
ห้องเก็บของด้านล่าง
ด้านหน้าคนขับรถจอดในร่มนะคะ
กว้างใหญ่มากเลยค่ะ รถสะอาดนะคะบรรยากาศโดยรถโดยรวมแล้วคือ
อันนี้ดูแลกันอย่างดีค่ะ สีแล้วก็เครื่องพร้อมใช้ค่ะ
พร้อมใช้ค่ะ คันนี้ล้างรถเสร็จแล้วก็
ประตูทางขึ้น อันนี้เป็นห้องผู้โดยสารคนขับ
ใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม การดูแลการ maintenance ได้ดีมากเลยนะคะ
เดี๋ยวถ่ายจากด้านหน้าขึ้นไปนะคะ เบาะเบอะ ม่านทุกอย่างโอเคสภาพพร้อมใช้งาน
สนใจติดต่อที่เบอร์ 0863275668 นะคะ
ตามนี้เลยนะคะ
ลูกค้าดูรถคันนี้สิคะห้องเก็บของแล้วก็ทุกอย่างเนี่ย
ส่วนทะเบียนเดี๋ยวแปะให้ในหน้าเพจอีกทีนะคะ
ได้รับการดูแลแบบดีมากนะคะ
นี่เลยค่ะ
ยินดีนัดดูรถได้ตลอดนะคะนัดล่วงหน้า
ทางลง ปึ๊บ
1 วันเท่านั้นก็พอค่ะ
มีห้องเก็บของ
ที่เบอร์ 0863275668 นะคะ
โอ้ ใหญ่มากเลยค่ะ
ฟ้ายินดีที่จะพาลูกค้าไปดูรถทุกท่านนะคะ
ท้องเรือ แล้วก็มีห้องน้ำไหมคะ
ชอบแล้วค่อยมาคุยกันนะคะ
มีห้องน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำอยู่ด้านนี้
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ